ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห นะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็ เหมามาตลอดเลยนะครับแต่นะครับวันนี้นะครับเราก็ยังมีเวลาอยู่นะครับกับทีมงานของตากฟ้าคอมโบขอเชิญนะครับใครที่มีบัตรธรรมดานะครับก็ขึ้นเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราขอแถมในบัตรธรรมดาให้สักรอบหนึ่งนะครับ เราเหมาลงไปเอาสรุปแล้วเราเหมามาเลยครับก็นะครับเท่าแก่จากอุดมธัญญานะครับโอ้โหวันนี้ นะครับท่านรับเลยครับท่านรับเลยครับรับให้ท่าน เอาได้เลยครับได้เลยครับขอเสียงปรบมือเลยนะครับโอ้อันนี้นะครับเป็นเท่าแก่จากอุดมธัญญานะครับวันนี้ อะไรนะ อ๋อครับครับครับผลงานต่อไปเลยครับผลงานต่อไปนะครับเราจะให้ ชาชาชากับสามชา เอามาเลยครับสามชาครับ แม่ ท่านกำนันรำสวยงามมากนะครับ เข้าชีวะกลับบ้านเลยครับ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยนะครับแล้วก็ รางวัลจากผู้มีศรัทธา วันมะรืนเราจะไปเล่นที่บ้าน วังน้ำรักนะครับอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ โอ้โห ครับเรา นะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับก็คงจะนะครับยุติการแสดงนะครับ เนื่องจากว่านะครับเวลาเรานะครับชั่วโมงละ 5,000 นะครับไปติดต่อมานะครับ10 นาทีเท่านั้นเองนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
โอ้โหสนุกจริงๆครับครับขอเรียนเชิญท่านผอ.นพดลปานเดชครับ ได้มอบมัสคอตให้กับผู้แสดง รับของขวัญก่อนครับด้านล่างเลยก็ได้ครับไม่ต้องขึ้นมาข้างบนจะได้สะดวกนะครับ โอ้โหสุดยอดวันนี้สุดยอด ไม่พูดแล้วมันยังเสียดาย เสียดายฟ้าฝนไม่เป็นใจโอ้กำนันก็ด้วยเขาด้วย ทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งใครต่อใคร ได้ทั้งหมด แต่ประธานสมยศเอากับเขาด้วย ในระหว่างรับของรางวัล ฝาก ไปบอกเจ้าของรถคันนี้หน่อยครับ3599 ดีแม็ก3599รถใครครับจอดอยู่บนเขาคันเดียวเลย ตอนนี้อพปรเขาจะกลับบ้านแล้วกลัวผีจะหลอกรถ รีบไปเอารถลงมาหาเพื่อนครับปบ3599 ดีแม็กว่างั้น นะ เอามาแล้วโอ้เอามาแล้วครับอพปรนั่งเปียกฝนทั้งวันเฝ้ารถคันเดียวเนี่ย โอ้โหมันสุดยอด สนุกสนานครับ ไม่ต้องรอ
สวัสดีครับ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 ตากฟ้าพอโก้นะครับพบกับทุกท่านแล้วนะครับ พบกับทุกท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนครับ วันนี้เดินทางมานะครับต้องขอโทษที่มาจากบ้านช่องไม้ติดนะครับอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์พอมาถึงแล้วเข้างานไม่ได้ครับท่านปรากฏว่าไม่รู้ว่าเต็นท์มันเป็นอะไรละเนระนาดหมดศิลปินผมเลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่วันนี้ว่าไงครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับมายังไงล่ะครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับมายังไงครับ
ผมอยากมาสมัครเป็นนักดนตรีครับ
โอ้โหพอดีเลยพอดีดนตรีของผมเนี่ยปกติแล้วจะมีเครื่องมากกว่านี้เพราะเอิญวันนี้ฝนตก
ครับผม
แล้วอยู่ที่ไหนครับ โอ้โหท่านกำนันครับสวัสดีครับมายังไงครับอยู่ไหนครับ อ๋อท่านกำนันหนองหลวงโอ้โห ครับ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 เอาอย่างนั้นท่านมีอะไรจะมา
คือ ผมมีเครื่องดนตรีมาแล้วครับ
อ๋ออย่างนั้น
ผมอยากจะมาอยู่วงนี้เพราะว่าได้ข่าวว่าเล่นดีครับผม
ตามมาจากที่ไหนครับเนี่ย
ผมไม่อยากโน่นเลยครับพนมทวนนะครับ
เอาเลยอย่างนั้นรับเดี๋ยวนี้เลย
กาญจนบุรีครับ
เอาเลยรับเลยครับ
ขอให้ผมมีเพื่อนสักคนนะครับ
ครับรอบนี้นะครับนางรำของเราที่ทะเล่นแช่มช้อยเท่านั้นเลยนะครับมีข้อแม้ว่าหนึ่งอย่าไปอยู่ใต้เวทีนะครับ อย่าไปทำอะไรกับลำของเรานะครับ แล้วก็เวลากลับบ้านให้นางรำเราได้พักผ่อนอย่าไปอ๋อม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 นางรำของเรานะครับนางรำของเราสวยจริงๆวันนี้ จะเป็นการ ประมูล โอ้โหนะครับระหว่างสองหมู่บ้าน นะครับบ้านแรกก็คือ บ้านคุณเกษราพร บ้านที่สอง ครับเป็นบ้านคุณนิเวศนะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้อับกว่าเขาอย่าให้เหงากว่าเพื่อน เหมารอบแรกเลยสิครับอ้าวรอบแรก เหมาเลยสิครับ แล้วแต่อย่าต่ำกว่าพิกัด แต่จังหวะลำวงครับรอบเหมาครับเชิญครับปะโค้งเลยนะครับ ขอเวลาเพลง20,000ครับ อย่างนี้นะเราอยู่โยคีมาอยู่กับพี่นาแม่มา บอกอยู่แม่เอ๋ยที่แสนอ่อน ขอนอนขอนุ่นนอนหน่อยนะ นึกว่าการุณมานอนหน่อยจ้าอย่ามาทำเจ้ามาจ้าตกตาช่างอ่อนละมู หรือจะต้องห่มผ้า หนาวฟ้าหรือจะต้องผิงไฟ หนาวผู้หญิงหรือจะหญิงผู้ใหญ่ หากพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดน้อง หากแม่คุณให้นุ่งห่ม น้องเอ๋ยขอดุนตกจากหมอน หัวใจ ยอมชายชายท้องอกสาวช่างหน้านอนอกบางอ่อนช่างอ่อนละมุน ท่านกำนันช่วยดูลูกบ้านเลยครับรู้สึกว่าคนที่จะรำไม่สุภาพเลยนะครับท่านกำนันช่วยดูด้วยนะครับ คุยกับน้องๆเรานะครับ โอ้ท่านกำนันนำดู หนาวลมหรือจะต้องห่มมา หนาวฟ้าหรือจะต้องผิงไฟ หนาวผู้หญิงหรือจะหญิงผู้ใหญ่ หากพี่หนาวใจแล้วใครจะให้กอดน้อง หากแม่คุณไม่นุ่งห่ม น้องเอ๋ยจะขอดุนโศกจากหมอน ถึงหัวใจ ยอมชายชายท้องอกสาวช่างหน้านอนอกบางอ่อนช่างหัวถึงใจ โอ้โห เนื่องจากนกหวีดของเรา ครับ ขอบคุณครับจบรอบแรกนะครับขอเชิญนะครับ ตอนนี้นะครับช่วยเคลียร์พื้นที่หน่อยนะครับ รู้สึกว่า จะมีอันธพาลด้วยนะครับนะ เวลารำขอให้รำกันเรียบร้อยนะครับถ้าอย่างนี้นะครับไม่มีปัญหาครับ
ขอแย้งครับ เวลาการมาจองนางรำนะครับอย่าไปจองคนเดียวกันนะครับมันไม่ได้นะครับ มันจะมีเรื่องนะครับ
รู้สึกว่าท่านขอร้องนะครับ
ไม่ได้เลยนะ
ขอร้องครับไม่ได้เลยครับ
ต้องคู่ใครคู่มันนะครับ
เชื่ออะไรครับท่านเชื่อไหมครับ เดี๋ยวไปเจอกันหลังวันนะครับ นะครับนะครับ นะครับท่านกำนันช่วยดูแลนะครับลูกบ้านท่านงอแงครับ
อย่าให้มีท่านเป็นต้องเดือดร้อนนะครับ
ครับครับ ตากฟ้าของโก้ของเรานานๆจะมาทีวันนี้มีการประมูลนะครับกำนันว่าไงครับ
ขอร้องอย่ามีเรื่องกันครับ ในตำบลผมห้ามมีเรื่องครับ ถ้า
อย่าเหมาบ่อยอย่าเหมาบ่อยนะครับอย่าเหมาบ่อย
เอาเล่นต่อเล่นต่อกับนั้นอย่างหลัง
เอาท่านนี้จะให้เท่าไหร่ครับ นะครับเมื่อกี้ท่านคุณเกศมา 1,000 ละ โอ้โหนี่ชู2 นิ้วมาเลย นี่ยังไง เอา ขอเชิญครับรอบนี้เป็นรอบเหมาอีกครับท่านมีสิทธิ์บัตรธรรมดาครับ ช่วยผลงานเพลงแม่โกโก้ของไวพจน์เพชรสุพรรณครับ โอ้โหลำได้ดีมากเลยท่านผอ.ปรีดาครับ เยี่ยมครับ แม่ท่านผอ.เกียรติของเรา โอ้โหท่านไพบูลย์แตงนุ้ย โอ้โหวันนี้เจ๊โกเราลำเรียบร้อยขึ้น
หัวใจเธอบอกใครหรือยัง เธอจวน ยังไม่ไหว มาน้องยังไม่คู่ใคร มาน้องยังไม่คู่ใคร โอ้ตัวเธอไป ใจไม่เรา รักกัน มันเรามันแก่หวานมันเกินเอว ทองสาว
โอ้โห ลำกันได้ดีมากเลยครับ ด้วยผลงานเพลงจ๊ะเอ๋ ขอบคุณครับลงไปก่อนนะครับเป็นการธรรมดาครับให้ความช่วยดูแลด้วย ลูกต่อไปนะครับ คุณเก่งบอกว่าจะมอบให้นางรำผู้แทนนะครับ รางวัลจะลืมนะครับ สองบาท